นี่มาร้านแหนมเนืองค่ะ หลังจากที่เราไปเที่ยวชมดอกทิวลิปมา หาซื้อของกินกลับบ้าน อาหารเย็นวันนี้ค่ะ <laughs> แหนมเนืองชุดแรกค่ะ กลับบ้าน กินสองคนค่ะ พอแล้วชุดเล็ก <laughs> พร้อมกับ พี่สั่งอะไรไปให้พี่นิดคะ ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บใส่ไข่ ก๋วยจั๊บญวนใส่ไข่ นี่ค่ะก๋วยจั๊บญวนใส่ไข่ ใส่ไข่ 65 บาท มีหลายเมนูค่ะ อันนี้ร้านพรแหนมเนืองนะคะ อยู่ที่ถนนสาย 36 เอ๊ะ ถนนสาย 36 ใช่ไหมคะพี่เนี่ย สาย 36 นะคะ อยู่ที่ติดกับถนนสาย 36 ก่อนถึงเลยปั๊ม ปตท. มาถ้าจะมาจากในเมืองระยองนะคะ เลยปั๊ม ปตท. มาก่อนจะถึงสี่แยกมาบข่านะคะ ร้านจะอยู่ซ้ายมือเป็นคูหาเป็นตึกอะค่ะ จะเป็นร้านพรแหนมเนืองนะคะ อันนี้เป็นช่วงเวลาประมาณ 4 โมงกว่าก็เลยยังว่างๆอยู่คนยังไม่เลิกงานปกติ ก็จะมีคนเต็มร้านเลย นี่เป็นช่วงเย็นๆยังไม่เลิกงาน มีหลายเมนูค่ะ มาเลือกซื้อเลือกทานกันได้ เคยมากินที่นี่ค่ะ อร่อยใช้ได้ แต่วันนี้ไม่ได้กินที่ร้านจะกลับไปกินที่บ้านค่ะ ออเดอร์เป็นชุดกลับบ้าน รออยู่ระหว่างรอ พรแหนมเนือง ที่ระยองเนี่ยมีแหนมเนืองอะไรบ้างนะคะพี่มีพรแหนมเนืองแหนมเนือง ไส้ง่อน แล้วอะไรอีก มีวิมีพรมีไส้ง่อนแหนมเนือง สามแบรนด์ สามแบรนด์ วิแหนมเนืองนี่ก็อยู่ใกล้ใจกลางเมืองใช่ไหมคะที่อยู่ อันนี้สาย อันนี้เป็นสาย 36เลยพี่ สาย 36 สาย 36ติด กับถนนสาย36แต่อีกสาขาหนึ่งของร้านพรเนี่ยน่าจะอยู่ในเมืองระยอง เส้นเมืองระยอง
เกือบสายสุขุมวิท อยู่ในเมืองระยองเลยค่ะ
อืม
นี่จ้า จ่ายสดได้ใช่ไหมคะ
240 ได้ค่ะ สดได้ยิงได้ค่ะเดี๋ยวนะ
อ้าวนี่ สองเมนูนะคะแหนมเนืองหมูชุดเล็กแล้วก็ก๋วยจั๊บ ยวนใส่ไข่ อันนี้กินสองคนค่ะ
สองเมนูกินสองคน แหนมเนืองกินสองคนนะคะ ชุดเล็กพอค่ะกินไม่เยอะ <laughs> อันนี้ก๋วยจั๊บ โอ้น่ากินอยู่นะ เดี๋ยวเราไปกินที่บ้านกันค่ะ
จ้า
ค่ะ อันนี้เส้น สาย36ค่ะ นี่ สาย36อันนี้ร้านพรแหนมเนือง นี่ค่ะพรแหนมเนือง นี่มาได้นะคะ สาย36ค่ะ ที่จอดรถเยอะแยะ กลับไปกินบ้านค่ะ ได้แหนมเนืองได้ก๋วยจั๊บแล้วกลับบ้านกันค่ะ มีความสุขแบบไหนก็ทำไป
แบบนี้ใครชอบแบบไหนก็ทำมีหลายคนถามว่าทำไมไม่ใช้กระเป๋าแบรนด์เนมอะไรประมาณนี้แต่ก็บอกว่า
ใช่จ้ะ
จะลงส่วนมากแต่จะลงทุนกับพวกเกี่ยวกับมาเสริมอาชีพตัวเองเช่นซื้อคอมพิวเตอร์แบบดีๆ
อืมอืมอืมใช่
แล้วก็ไปเที่ยว
อืม
แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยนะคือมันแล้วแต่คนมุมมองนะแล้วก็กระเป๋าก็เอาที่เราชอบอะไรประมาณนี้แล้วก็ลงทุนกับอสังหาอะไรประมาณนี้แกก็เขียน
อืม
สิลูกค้าเขาไปคอมเมนต์ มันถึงเวลาหนึ่งอะเราอายุมากขึ้น
ไม่อยากได้อะไรนะพี่เอาพออยู่พอกินแล้วเอามีความสุข
มันนอนเชื่อไหมพี่เห็นของในบ้านพี่อะเมื่อก่อนพี่หาของไม่เจอพี่ก็ซื้อใหม่
เดี๋ยวนี้เฉยๆนะ
เข้าใจไหมเดี๋ยวนี้แบบรู้สึกว่าตัวเองคือคนเราอะ100 คน 10 คนมาบอกมาสอนเราอะมันไม่ได้ดีเท่ากับว่าใจเราอะคิดเป็น
อืม
พอใจเรามันรู้สึกว่าคือไม่ใช่ไม่ดีเท่าเราคิดเป็นหรอกนะคือมันเหมือนแบบเราตกผลึกมาแล้วอะว่าเออมันเยอะไปนะมันควรจะพอดีพอดีหน่อยแล้วของที่ซื้อมาเนี่ยเหมือนขยะ รกรุงรังบ้าน
จริงพี่จริง
ซึ่งไม่ต้องอะไรเลยไม่ต้องอะไรเลยบ้าน
จริงจริง ถ้าคิดย้อนได้คือจะไม่ซื้อเลยนะพี่
จะไม่ซื้อคือบ้านก็มีห้องนอนมีเตียง
<laughs> มีหมดแล้วอะ
มีห้องน้ำห้องครัว
มีครบหมดแล้วเออ
มีโต๊ะนั่งกินข้าวก็พอแล้วไม่ต้องเอาอะไรไปวางรกรุงรัง
เออ เออเออเออ
เออพี่ก็บอกโอ้ย
เสื้อผ้าก็ใส่ใส่ซื้อมาน่ะใส่ใส่เออทำไมนั่นก็ค่อย
แล้วเสื้อผ้าเมื่อเช้านี่ แยกอ่ะ
ค่อยทิ้ง
อันนี้ทิ้งนะไปเช็ดถูพื้นแต่ตะกร้าอันนี้พี่นี่ก็เอาไปใส่ถุงให้
เออเออ อ่ะอันไหนก็เอาไปบริจาค
แล้วไปต้องโทรหาคุณนายสังวรเราจะไปต่อไหมเนี่ยวันนี้ตอน
ไม่หลังเถอะพี่อันนี้พักก่อนเนาะ
วันหลังก็ได้นะเพราะว่า
วันหลังก็ได้นะพี่เนาะพักก่อน
มันยังไม่หิวไง
อ๋อเหรอ
ยังไม่หิวไงมันก็ยังมีแรงก็ไปต่อ
เราเหรอยังมีแรงใช่ไหม เออเราไปแบบไอ้นี่ไหมล่ะเออเราเพราะว่ามันต้องไปช่วงเย็นใช่ไหมล่ะ
ไอ้ดอกจาน แล้วก็ เออ
ได้
แล้วพี่โท
มันไม่ได้ไกลมากไงพี่
หาสังวรก่อนนะจะให้นางมา ช่วยเคลียร์วันที่พี่นิดไปรับออกปัน
เพราะว่าถ้าหนูไปคนเดียวหนูก็ไม่กล้าไปไง
ถ้าเราไปตอนนี้เราไปเดินเดิน ตรงไหนก็บางทีพี่เหนื่อยพี่ก็อย่าเดินตามสไตล์พี่นะดอนก็อย่ามาถือสาเด้อ
เออได้ออกกำลังกายด้วยเออ
บางทีนะดอนจอดรถบางทีพี่ก็เดินก่อนเพราะว่าพี่อยากไปเข้าร่มเด้อ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อ่า ไม่ใช่เดินแล้วทิ้งกันไม่ใช่เด้อ
ไม่ไม่นั่งเลยตามสะดวก
สังวร สังวร สังวรโทรหานางก่อน วันศุกร์ว่างไหม
เอ๊ะพี่อบรมใหม่จะไปสอบใบขับขี่อ่ะนานไหมอบรมออนไลน์อ่ะ
ไม่นะชั่วโมงเดียวนะดอนก็เปิดทิ้งมันไว้อย่างนั้นแหละ
เออเดี๋ยวพี่หนูเปิด
ฮัลโหล ฮัลโหล